นี้นะคะพี่จะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ พี่งานเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะ ตัวนี้นะคะพี่จะเป็นงานคอปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็แต่งลูกไม้บ่านะคะ มีซับในให้เรียบร้อยนะคะ ตรงบ่านะ กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ พี่งานเป็นงานปักให้อย่างดีค่ะลายสวยมากๆตัวนี้งานจะเป็นงานปักนะคะ แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายนะ ด้านหลังนะคะ พี่จะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายแบบนี้นะคะ พี่ด้านหน้าค่ะ พี่จะเป็นงานปักให้อย่างดีค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบแปด นะคะ พี่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษให้พี่แค่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีบานเย็นนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีบานเย็นนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสี ส้มอิฐนะคะ พี่อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นิ้ว ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ ให้ไปแค่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมเป็นงานปักให้อย่างดีนะพี่งานสวยมากๆค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ พี่ดูนะ ตัวนี้เป็นงานปักอย่างดีนะคะ และกระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ด กระดุมสีเดียวกับตัวเสื้อค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีม่วงนะคะ จะเป็นสีม่วงค่ะ และสีสุด สีอ่ะสีสุดท้ายนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ พี่อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ สีนี้สีม่วงนะคะพี่ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นิ้ว ความยาว ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะคะ งานเป็นงานปักให้อย่างดีนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ เป็นสีส้มอิฐนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่จะเป็นสีบานเย็นจ้า